ขอแค่ได้กลับบ้าน ภาพสุดซึ้ง ผู้คนทยอยกลับบ้านช่วงสงกรานต์ ที่หลังรถกระบะเหลือที่เล็กน้อย มันก็มีค่า เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตแห่แชร์ และให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก เมื่อเพจ เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่า หนุ่มสาวโรงงาน ได้ออกมาโพสต์ภาพคนนั่งรถกระบะกลับบ้านช่วงสงกรานต์ พร้อมทั้งได้ระบุข้อความว่า บ้านก็อยากกลับ ตังก็ไม่ค่อยมี ที่ตรงนี้จึงเป็นของเรา ขอแค่ได้กลับบ้านอะไรก็ยอม ใครที่เคยนั่งรถตรงนั้นจะเข้าใจดีสงกรานต์กลับบ้านกัน อีสานคืนถิ่น ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ